โสอีกหนึ่งท่านนะคะเออนะคะ
ครับ
ขอให้พี่เบิร์ดได้กับป้าแหม่มด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ไงเดี๋ยวช่วยร้องเพลง Happy Birthday ให้ป้าแหม่มด้วยนะคะ ขอต้นเสียงเพราะๆกันแล้วกัน
อ้าวครูก้องอ่ะ มาทำพิธีกรหน่อย ครับผมก็เอาละฮะพร้อมกันนะครับผม Happy birthday
To you
Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ยาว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  โอเคค่ะ Happy birthday to you ป้าต้อยด้วยครับป้าต้อย ขอเดือนกรกฎาเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
ป้าต้อยบอกอีกแล้ว
ป้าต้อยนี่เพิ่งเกิดใช่ไหมคะ อ๋อ เป็นพี่สิบวัน โอ้ไม่ ที่สถาบันด้วยที่ไหนคะ ธรรมศาสตร์ว้า
โอ้ ยพรหมลิขิตบันดาลจริงๆ
เออ เหมือนแกนั่นแหละ
อ้าวอะไรเนี่ย
แหมรอสิรออยู่ อวยพรครับอวยพรอ่านน้องไบร์ทลูก
ครับผมอ่าก็ขอให้ป้าโอ้เดี๋ยวใจเย็นครับ
ไป เอาละละละ
ก็ขอให้ป้าต้อยกับป้าแหม่มนะครับผมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะฮะอยู่ตามไบเนสนานๆนะครับผม
เอา
อยู่ อยู่คอยเป็นเบื้องหลังนะฮะ
เออ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเมื่อไหร่ค่อยมาดูก็ได้มี
อ่า
แต่ว่าขอให้อยู่นานๆแล้วกันอ่า
อ่า
นะครับผมก็มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
อ่าเนสลูกเนสเนสเนส ไม่ไม่ไม่เออ
ค่ะก็ วันนี้ก็เพิ่งเคยเจอเป็นใกล้ๆตัวนะคะ รู้สึกดีใจมากที่ครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ใกล้ที่สุดเนาะโอเคค่ะ อ๋อครั้งแรกครั้งที่สองค่ะ
อ่าเบล เบล
ก็เนื่องในโอกาสใกล้วันเกิดนะคะ ขอให้ป้าแหม่มกับป้าต้อยมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยๆอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็อยู่กับไบเนสไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบพระคุณค่ะขอบคุณ ให้ทีมงาน ตักแจกคนละคำนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเอาให้คุณยายนะครับให้คุณยาย
สมแล้วนะคะ วันนี้เราจะเป็นวันครบรอบหนึ่งปี มีหลายท่านที่เกิดในช่วงของเดือนนี้พอดีเลยนะคะ ที่จริงแล้วยังมีอีกเยอะเลยครูครูก้องจะจะอยู่กับเราต่อไหมคะ
ไล่ใช่ไหมได้ค่ะ
ไม่ใช่ คือ
ฮะ
คือน้องอูเราเราเตรียมกับน้องอูไง เราเตรียมน้องอูกันไว้
อ๋อ สิ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้
ไม่เพราะเดี๋ยวจะบอกแล้วที่จะมาใครร้องเพลงนะพัชชาภูบาก่อน ไม่ใช่ เบาเสียงพัชชานิดนึง
ค่ะค่ะ
มีเพียงสิ่งเดียวสิ่งเดียว
อ่า
อ่า จะบอกว่ารีบมาเพราะว่า ลานักเรียนไว้ เดี๋ยวต้องกลับไปสอนนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยวันนี้ดีใจมากๆนะครับเดี๋ยวฉันหนักไปอันนี้มากเลย ดีใจมากๆที่ได้เจอกับครอบครัว บี เอ็น วันนี้นะครับ ถอดก่อน อ๋อเหรอ ไปแปรงฟันบ้านนะลูก แหมกลิ่นมันเคยเคยเลยสิ ประธานโทษที่ฉันจะมาซื้อค่ะอย่าหัวเราะ เป็นอะไรอ่ะตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้วอ่ะ ขำกันตลอดเลย อารมณ์เสียโอเค อ่ะอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว ไป อย่าพี่คะดิฉันกำลังจะอิน ขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนเด็กทั้งสองคนเป็นอย่างดี ตลอดตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะครับตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วดีใจนะครับที่ได้เห็นครอบครัว บี เอ็น เป็นใหญ่เป็นโตวันนี้แบบมากันครบทุกคนใหญ่โตกันทุกคน นี่จะซีเรียสอะไรทำไม่แล้ว เออแบบวันนี้เป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆและถือว่าเราถือว่าเป็นครอบครัว บี เอ็น นะครับมาจากหลายๆจังหวัดรู้สึกประทับใจจริงๆตั้งแต่จอดรถและไกลเหลือเกิน อ้าวขำอีกแล้ว จอดรถนะครับแล้วก็มาโอ้โหเห็นแบบทุกคนรอน้องรอมาดูกันว่าเออเมื่อไหร่มันจะมาเพราะว่ามันหลงนะฮะ มาถึงปั๊บโอ้โหเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากอาหารฟินเวอร์มันเยอะมากอร่อยมากแล้วหนูทำไมต้องเขี่ยตูดครัวลูก อ๋อไม่ใช่เหรอ ดีใจนะครับบอกว่าขอบคุณทุกท่านมากๆที่ให้การสนับสนุนเด็กทั้งสองคนรักที่เขาเป็นอย่างนี้เหมือนเมื่อกี้ที่คุณป้าได้เรียนให้ทราบนะครับว่า ทุกคนรักที่น้องมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ เดี๋ยว ดิฉันพูดความสัมพันธ์นี่มันผิดใช่ไหมครับ มันฟินกันขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของเป็นเพื่อนที่ take care กันมีอะไรปรึกษากันทุกเรื่องดูแลกันทุกเรื่องขอให้หนูทั้งสองคนเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะแล้วก็ดูแลครอบครัว บี เอ็น ของเราให้ดีเราต้องพูดแล้วว่านี่คือครอบครัวของเราใช่ไหมลูกนี่ นี่ ฉันจะอินแบบขำกันหมดเลย ฉันว่าจะไปเปิดบาร์ดีกว่าไหม โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตว่าวันนี้ ขอบคุณมากๆจริงไม่รู้พูดอะไรพูดไม่ออกแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องไปสอนด้วยดีใจครับเพราะว่านี่ก็ปีสิบแล้วแล้วก็ทุกคนก็ยังบอกว่าดูบ้างไม่ดูบ้างนะที่โกหกว่าดูดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าไม่ดูไม่ดูไม่ติดตามไม่ตามใครเลยเนี่ยไม่ตาม ตามสองคนตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่วันหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟัง นี่เลย ขึ้นทวิตไงนี่ก็อย่าลืมนะครับดูฝากลูกศิษย์ด้วยเหินฟ้าด้วยนี่นั่นไป เข้ามาในไลน์ครูก็ คือ นั่นคือไลน์นะแต่รู้ไง imagine เรารู้ว่าลูกชายมันชอบครูก็ เงินแล้ว กูก็เอา ผิดไหมอ่ะ เขารักเหมือนกันเขารักตัวมากกว่าใครอยู่แล้ว แหมลูกจะบอกว่าที่ อ่า รัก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  รักนี่ไปรักแม่ รักรักรักเอ้ยไม่ใช่รักเออ วันนั้นเขาก็บอกผมว่าอะไรอ่ะทวิตแต่ เอ สิบ บี เอ็น หนีหมดแล้ว เลยบอกลูก ครูมามาย้ำความสัมพันธ์ของ บี เอ็น เราในวันนี้หนีไหมคะ รักไหมคะ ได้ยินยัง ได้ยินยังรักมากไหมคะ แต่ ดีใจนะครับขอให้รักกันไปอย่างนี้รักกันไปนานๆนะครับรักน้อยๆแต่นานและรักกันตลอดไป
ค่ะ
มีคอนเสิร์ตว้ายเออลืมลืม บอกอีกเรื่องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ไปชมคอนเสิร์ตด้วยขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณมากๆไม่ได้ บี เอ็น นี่แย่แล้วเจ๊ง production ทำใหญ่เหลือเกิน อักษราก็แพง ดนตรีก็แพง แขกก็แพง โอ้ตายตายตายขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณ บี เอ็น มากครับผม
เดี๋ยวจะมีของบำรุงร่างกายให้ครูกองนะคะ
อย่าได้ที่ดวงกลางวันหนักทำก่อนเป็นอย่างสบายก่อน เออขอบคุณค่ะ เบลอ เบลอว่ารักแถบ ต่อต่อต่อ
ขอพูดอะไรนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณครูกองเพราะว่าก่อนที่จะมาอันเนี้ยค่ะ มามางานนี้ใช่ไหมคะในงานนี้เนี่ยคือถามครูทุกคนเลยแล้วก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าจะไม่ได้รับการปฏิเสธจากครูกองแล้วก็เป็นอย่างนั้นค่ะ เวลามีงาน เวลามีงานของ บี เอ็น เนี่ยครูกองไม่เคยพลาดเลยใช่ไหมคะทุกคน
ห้ามล้างปากคืนนี้ ใครต้องการริมฝีปากอันนี้มาเลยมาเลย ลืม ลืมตัวหัวเราะก็ได้ ขอบคุณมากครับอาไปไม่พูดอะไรบ้างเหรอลูก
ค่ะ
เอา
เดี๋ยวครูกองค่ะขอแทรกนิดนึงพอดีว่าพี่ป้อมจะติดธุระจะรีบไปนะคะพอดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูพี่พี่ป้อมอยากอยากจะมาพูดพูดเกี่ยวกับ
ค่ะ อ๋อ
บี เอ็น นิดนึงนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะขัดจังหวะฟินของหลายๆท่านกลิบยัง
อ่า ไม่มีอะไรจะมาขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับความ น่ารักความมีน้ำใจ บี เอ็น นะฮะที่มีต่อผมนะครับแล้วก็ ยังไงดีก็ปีนี้ก็รุ่นสิบมาแล้วเป็นธรรมดาของเกมนะครับก็ รักใครชอบใครไม่เป็นไรแต่ว่าผมอยากให้แบบว่าทุกคนอย่างเงี้ยอยู่กันอบอุ่นอย่างนี้ไปนะสำหรับ บี เอ็น เมื่อกี้คุยเล่นกับลูกๆว่า คือคือบอกตรงอันนี้จริงๆบอกผมตัวผมมันไม่อยากมีน้องนะฮะถึงต่อให้แต่งงานไปไม่อยากมีน้องนะฮะก็เลยอยู่ดูแล อยู่ดูแล อยู่ดูอยู่ดูแลลูกของคนนี้ไปนะครับผมก็ทีเนี้ย อ่าเออพอดีเลยนะเข้าทางพอดีเลยอ่ะ ไป ครับผม ทีนี้ครับไม่ว่ามันไม่ว่า ทรูก็จะมีรุ่นสิบหรือสิบเอ็ดอะไรต่อไปไม่เป็นไรนะครับวิธีการทำงานที่บอกเด็กๆไปก็คือเรา วิธีการอยู่ในวงการอ่ะในโรงงานเราบอกว่า คือเสน่ห์ของเราการทำตัวให้คนรักมันไม่ใช่ว่าเราต้องไป service ใครหรือเอาใจใครเป็นพิเศษความมีวินัยในอาชีพของเรานะฮะให้เกียรติแล้วก็หมั่นฝึกฝนตัวเองความอ่อนน้อมถ่อมตนครับพวกนี้ฮะทำให้เราอยู่ได้โดยแบบว่า ข้างนอกก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็หวังว่า บี เอ็น น่ารักอย่างนี้แล้วก็อยู่กันอบอุ่นอย่างนี้ตลอดไปนะครับสนับสนุนกันไปอย่างนี้ครับขอบคุณมากนะครับพอดีผมต้องไปอีกงานหนึ่งก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีด้วยครับ
ขอบคุณคุณป้อมมากๆเลยนะคะ
พิธีกร
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวออกไม่ต้องหรอกเป็นเรื่องจริงเธอก็แหม
วันนี้วันนี้ครูก๊องจะต้องอยู่กับเราให้ตลอดทั้งงานเลย
โอ้ยตายแล้ว
ได้ค่ะต้องอยู่
จริงเหรอ
อูล็อกไว้อูล็อกไว้เลยนะคะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีอย่างนี้ มีการยัน ทำไมล่ะจ๊ะ แหม เตรียมเพลงด้วยเหรอเขาเหรอจริงเหรอ อายอ่ะร้องเพลงอะไรร้องเพลง มาที่ซ้อมเมื่อคืนไม่ไหวมั้งครับเพลงนั้น ผมก็ไม่เมื่อคืนไงมีอยู่เพลงนึงอย่างนี้เลย ถ้าใครได้ติดตามอินสตาแกรมก็จะทราบดี เอาเมื่อวานไม่มีเน็ตบ้านนอกนี่ อยู่ตรงไหนลูก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามีเกมมาให้เล่นด้วยค่ะครูกองใช่
จริงเหรอ เขาเดี๋ยวเขา
สักเกมไหมสักเกมเดี๋ยวต้องดู
ตะเกียบ จริงเหรอ
คือที่จริงแล้วเนี่ยงานเราจะเริ่มบ่ายสองครึ่งครูกองอยู่อีกนิดนึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ตลอดทั้งงาน
เหรอ
นะคะ ครูกองไหนๆจะโดดแล้วมันต้องโดดให้ถึงที่สุด โอเคป่ะ ถ้ามาโดดชุกๆกลางๆเนี่ยขอเลยขอเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ งานหนักแล้ว อยากให้อยู่ไหมครับ
อยากให้อยู่ไหมคะ โอเคครูก้องจะอยู่ตลอดทั้งงานค่ะ
อ่ะเดี๋ยวโทรลาก่อนแล้วกัน โอเคโอเคโอเคอ่าเจอกันเจอกันเอาไม่ลาแล้วไม่ลาไม่ลา
คือไม่ทราบว่าตอนนี้คิว ผู้สูงอายุอยู่ไหมคะพักผ่อนแล้วใช่ไหมคะที่จริงแล้วเนี่ยจะมีโปรแกรมเปิดฟลอร์เต้นรำกันนะคะแต่ว่าก็คงจะต้องมีการข้ามไปนะคะเสียดายไม่ได้ให้คุณยายโชว์สเต็ปให้ดูนะคะโชว์สเต็ปนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เอาเอาคุณยายยังอยู่นะคะ นะคะ ถ้าหากว่าเราจะเชิญคุณยายมาอยู่ตรงนี้สะดวกไหมคะ สะดวกไหมคะต้องต้องขอรบกวนให้ ให้เจ้าของงานอย่างน้องไบรท์น้องเนสเนี่ยนะคะไปเชิญคุณยายแล้วล่ะค่ะ <laughs> แล้วก็มีสตาฟช่วยเหลือด้วยไหมคะเพราะว่าจะให้มาให้คุณยายมาเปิดฟลอร์ด้านหน้านะคะเพราะว่าคุณยาย request มาบอกว่า